สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลายแบงค์นะครับ นี่เรามาอัปเดตอาการตกมันของ น้องกันนะครับ น้องได้ตกมันมาเกือบอาทิตย์แล้วนะครับผมและยังไหลอาบแก้มเลยนะครับ นานแล้วนะครับที่ยังไม่ได้ลงคลิปนะครับ สวัสดีนะครับทุกท่านสวัสดีแม่ๆเลยนะครับสวัสดีนะครับผม ตอนนี้ก็เอาหญ้าให้น้องได้ทานนะครับ นี้นะครับเพิ่งตัดหญ้ามานะครับ น้ำมันยังไหลอาบแก้มเลยนะครับผม วันนี้อยู่กับน้องแก้วนะครับน้องแก้วนะครับน้องชบาแก้วนะครับ น้องแก้วนี่เป็นเชือกที่ เท่าไหร่เนาะนี่ที่ 4นะครับของรอบปีนี้นะครับ รอบปีสุดท้ายเลยนะครับของน้องแก้วนะครับที่มาผสมพันธุ์กับ พลายแบงค์ของเรานะครับผม ในรอบปีนี้ก็มีเชือกของ ดุกดิกนะครับดุกดิกเชือกแรกนะครับเชือกที่2ก็น้องใหม่นะครับ เชือกที่2ก็น้องใหม่นะครับเชือกที่3นะครับ ก็แก้ตัวใหม่นะครับน้องเล็กนะครับน้องเล็ก เชือกที่4ก็ <coughs> จะเป็นน้องชบาแก้วนะครับน้องชบาแก้ว ในรอบปีนี้นะครับ ส่งท้ายปีเก่าเลยนะครับน้องชบาแก้วของเรานะครับ พลายของเราก็ไหลอยู่ไม่หยุดเลยนะครับน้ำมันนะครับ หยุดได้แค่2 อาทิตย์นะครับ2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์กว่านะครับ รอบแรกก็3 เดือนนะครับ หยุดได้แค่2 อาทิตย์กว่าก็ออกอีกแล้วนะครับช่วงนี้นะครับ ดูใกล้ๆกันนะครับ นี่นะครับยังไหลอาบแก้มเลยนะครับผมทั้งสองข้างเลยนะครับ แต่ว่าน้องก็นิสัยก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับนิสัยยังดีนะครับ จำควานได้อยู่นะครับ จำควานได้ แต่รู้สึกว่าระแวงนิดหนึ่งนะครับระแวง เนื้อตัวไม่มียุบเลยนะครับ ไม่ใช่ ดูฝั่งนี้กันนะครับผม อาจจะสั้นๆหน่อยนะครับ <laughs> ว่าใช้นะครับดูนะครับ ยังไหลอยู่นะครับ ข้างล่างก็ยังไม่ไหลนะครับข้างล่างไม่ไหลนะครับ เพราะว่าแบงค์รูน้ำมันใหญ่มากเลยนะครับต้องไหลเร็วนะครับ ไหลนะครับหน้ายังบวมปึ่งเหมือนเดิมนะครับ ยังไปไหนไม่ได้อีกเหมือนเดิมนะครับ ดูน้องแก้วกันนะครับน้องแก้วนะครับ น่ารักจิ้มลิ้มเหลือเกินนะครับห่วงด้วยนะครับห่วงครับห่วงพี่แบงค์นะครับห่วงน้องแบงค์นะครับเป็นพี่ของน้องแบงค์นะครับผม <laughs> เชือกที่มาผสมพันธุ์กับน้องแบงค์นะครับมีแต่เป็นพี่หมดเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับน้องแก้วนะครับลักษณะดีมากเลยนะครับน้องแก้วนะครับสูงยาว สูงยาวนะครับสูงยาวมากเลยโอ้สอนย้อนแสงนะครับ นี่นะครับน้องแก้วนะครับ นะครับ สูงกว่าพี่แบงค์นะครับแต่ว่าน้องแบงค์ไม่มีอุปสรรคนะครับ เรื่องจะสูงแค่ไหนนะครับน้องแบงค์ <laughs> มาอยู่กับน้องได้เกือบ 5-6 วันแล้วนะครับมาอยู่กับน้องนะครับมาอยู่กับน้องแบงค์ของเรานะครับผม นี่นะครับ น้ำมันยังไหลรวดเลยอย่างเดียวนะครับไปไหนก็ไม่ได้ไปเพราะงานช้างก็ไม่ได้ไปนะครับ <laughs> สงสัยจะนอนเฝ้าถ้ำเหมือนเดิมนะครับ กินอย่างอร่อยมากเลยนะครับผมโอ้โห เมื่อไหร่จะหยุดเนาะคุณลูกเอ้ยคุณลูก แบงค์เอ้ยเมื่อไหร่จะหยุดลูก <laughs> ผลิตน้ำมันให้พ่อบ่อยจังเลยนะไม่ต้องไปไหนแล้วเนาะเราเนาะ สมบูรณ์มากนะครับพ่อพลายของเรานะครับพ่อพลาย ร่างกายสมบูรณ์มากนะครับเลยน้ำมันออกไม่หยุดนะครับ ดูนะครับ ล่ำบึกเลยนะครับ เหนียงออกแล้วนะครับเหนียง <laughs> ดูนะครับเหนียงคอออกแล้วนะครับ ดูนะครับโอ้โห ดูนะครับอ้วนขนาดไหนนะครับ ยังจำควานได้ดีนะครับ ยังจำควานได้ดีเลยนะครับน้องแบงค์ของเรานะครับยังจำควานได้ดีนะครับ มืดจังเลยเนาะทางนี้มืดนะครับมืด ฉายาหนุ่มร้อยลีลานะครับผม ร้อยกะละมังอีกต่างหากนะครับ <laughs> น้องก็ไลฟ์สด ทุกวันนะครับทุกวันนะครับ ผลไม้ออนไลน์ของน้องนะครับผม เข้ามาอุดหนุน พ่อพลายแบงค์ของเราได้นะครับเพื่อผลิตน้ำมันออกให้หมดนะครับผม ในช่วงนี้นะครับ <laughs> ขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่านนะครับ ที่เมตตาน้องนะครับผมขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะครับผม ที่แวะมาเติมคะแนนให้น้องนะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับผม พอได้ประทังนะครับ จัดหาซื้อหญ้านะครับเพื่อจัดหาซื้อหญ้านะครับ เพื่อได้ให้น้องได้ทานในวันต่อๆไปนะครับที่เหลือ จากสะสมคะแนนก็น้อง พ่อควานก็จะเอาไป ซื้อเครื่องตัดหญ้าใหม่นะครับเครื่องตัดหญ้าพังซะแล้วนะครับผม เพราะว่าเครื่องตัดหญ้าก็ใช้มาหลายปีแล้วนะครับผม เครื่องตัดหญ้าก็พังไปอีกแล้วนะครับผม ถนอมใช้นะครับ <laughs> 4 ปีแล้วนะครับเครื่องตัดหญ้านะครับถนอมมากนะครับ ช่วงนี้คงจะซ่อมไม่ไหวแล้วนะครับผม ไปซะแล้วนะครับผม โอ้โห อร่อยเลย แก้วกับสายโยกเหมือนเดิมนะครับน้องแก้วเรานะครับโอ้โห ตอนนี้พ่อควานจับได้นะครับจับได้นะครับ เลี้ยงดูแทน เจ้าของ พ่อแก้วได้นะครับ จับได้ดูแลได้นะครับผม แต่บางเชือกมาก็พ่อควานก็จับไม่ได้นะครับบางเชือกนะครับ เชือกไหนนิสัยดีก็พ่อควานจับได้ดูแลได้ให้ได้นะครับไม่มีอดนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพลายแบงค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับ แบงค์มานี่มา แบงค์ สวัสดีครับแม่ก็เร็วสวัสดีสวัสดีครับพี่ๆก่อนสวัสดีครับ เฉยเลยนะครับสวัสดีครับไปสวย โอ้ย ไม่เป็นไรนะครับผมสวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ